พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง และอีกคำถามหนึ่ง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะครับว่าทางรายการของเรานะครับร่วมกับองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ได้มีหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ฉบับของเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมของปี 2022 นี้นะครับที่จะอภินันทนาการให้กับคุณผู้ฟังนะครับดังนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากจะได้รับหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันฉบับล่าสุดนี้คุณผู้ฟังสามารถที่จะขอรับได้ฟรีนะครับเพียงส่งชื่อที่อยู่ที่ชัดเจนด้วยการพิมพ์ส่งเข้ามาในไลน์ของรายการนี้นะครับซึ่งผมก็ได้ขึ้น ไลน์ ID และขึ้น QR Code ให้กับคุณผู้ฟังที่จะได้สแกนเพิ่มเป็นเพื่อนเข้ามาแล้วกรุณาทักเข้ามาในไลน์นี้เท่านั้นพร้อมกับส่งชื่อที่อยู่ทางไปรษณีย์นะครับที่ส่งติดต่อได้เข้ามาในไลน์นี้แล้วผมจะดำเนินการจัดส่งไปให้มีข้อแม้อย่างเดียวว่าของเรามีจำนวนจำกัดนะครับส่งมาก่อนมีสิทธิ์ได้รับก่อนส่งมาทีหลังมีโอกาสได้รับทีหลังและมีโอกาสที่จะไม่ได้รับนะครับดังนั้นขอให้ท่านรีบดำเนินการส่งชื่อที่อยู่เข้ามาหากว่าท่านต้องการอยากจะได้รับหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันฉบับสุดท้ายของปี 2022 นี้นะครับมอบให้กับทุกท่านฟรีครับ คุณผู้ฟังครับขอบคุณพระเจ้าเรามีโอกาสเรียนรู้ศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพันธกิจ ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำในพระธรรมมัทธิวบทที่15กันอยู่นะครับซึ่งมีทั้งพระพรที่เราได้เห็นว่าพระองค์ได้ทรง กระทำกิจของพระองค์ในการดูแลเอาใจใส่ผู้คนที่เป็นประชากรของพระองค์ที่พระเยซูใช้คำว่า แกะหลงของวงวานอิสราเอล พระเยซูตามหาคนเหล่านี้ที่หลงหาย ซึ่งแน่นอนว่าเหล่านี้ทั้งปวงนี้ รวมทั้งบรรดาพวกฟาริสีพวกธรรมจารย์พวกผู้นำ พวกรับบีต่างๆที่ตั้งตนเป็นผู้รู้เป็นผู้ที่ควบคุมกฎต่างๆรวมทั้งประชาชนอิสราเอลที่กระจัดกระจายอยู่ในเวลานั้นที่เขาหลงหายไปปรนนิบัติพระของคนต่างด้าวพระของประชาชนในละแวกที่พวกเขาได้ไปตั้งรกรากอยู่นั้น คนเหล่านี้เป็นผู้ที่หลงหายไปพระเยซูคริสต์ได้ตั้งใจ เริ่มแรกพระองค์มีพระประสงค์อย่างนี้ว่าพระองค์มาเพื่อที่จะดูแลเอาใจใส่ ติดตามหาและก็เรียกร้องนำให้แกะหลงทั้งหลายนี้กลับมาสู่คอกขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเยซูนั้น ได้เรียกพระองค์ว่าเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีที่สุดและพระองค์ก็ได้บอกว่าพระองค์ทรงเป็นประตูของแกะนั้นด้วยนะครับดังนั้นเหตุการณ์ที่เราเห็นพระเยซูได้กระทำกิจของพระองค์แสดงพระเมตตาคุณที่สัมผัสได้ชัดเจนนั้นก็คือการรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยให้กับประชาชน เลี้ยงดูเอาใจใส่เขาด้วยอาหารปัจจัยที่มีความจำเป็นฝ่ายเนื้อหนังฝ่ายร่างกาย และช่วยพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวกของพระองค์นั้นให้รอดพ้นจากภัยพิบัติที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่บนเรือลำเล็กๆนะครับให้พ้นจากพายุคลื่นลมที่จะมากระทบทำลายพวกเขาได้ และพระองค์ได้ทรงช่วยสาวกคนหนึ่งโดยเฉพาะเปโตรให้รอดพ้นจากการจมน้ำตาย เพียงเพราะว่าเขาต้องการอยากจะเดินไปหาพระองค์แล้วเกิดพลาดเพราะจิตใจนั้นไขว้เขว สับสนกับปัญหาต่างๆพระเยซูได้แสดงพระเมตตาคุณ โดยพระหัตถ์ของพระองค์นั้นฉุดดึงเขาไว้และพาเขากลับขึ้นเรือโดยสวัสดิภาพ และพระองค์ได้ทรงเปิดเผยพระองค์เองว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าให้กับสาวกเหล่านี้ได้เห็นและก็ยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าแท้นะครับ และในขณะเดียวกันตอนที่แล้วเราได้เห็นพระคำของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาร่วมกันผ่านไป เป็นภาพหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้นะครับว่าเป็นความเชื่อของหญิงชาวคานาอัน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเขตของเมืองไทระและเมืองไซดอนนะครับ ในสถานที่แห่งนั้นนะครับมีชาวคานาอันคนหนึ่ง หญิงชาวคานาอันคนนี้นะครับได้มา ร้องทุกข์ต่อพระองค์ร้องขอความเมตตาให้พระเยซูคริสต์นั้นได้โปรดเมตตารักษาลูกสาวของนางที่ถูกผีสิงทนทุกข์ทรมานอยู่ในเวลานั้น สิ่งที่น่าสนใจในที่นี้ก็คือว่า คำสรรพนามที่หญิงชาวคานาอันคนนี้ได้เรียกพระเยซูด้วยสรรพนามที่ว่าพระองค์ผู้ทรงเป็นบุตรดาวิดเจ้าข้า การที่หญิงชาวคานาอันคนนี้ได้ เรียกพระเยซูด้วยสรรพนามนี้นะครับเป็นที่แน่ชัดนะครับว่านางได้เข้าใจและติดตามเรื่องราวของพระเยซูมาเป็นอย่างดี ค้นหาข้อมูลและเข้าใจถึงในเรื่องการเสด็จมาของพระเยซูนี้และนางเชื่อ ด้วยความเต็มใจด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าพระเยซูนั้นเป็นบุตรดาวิดนั่นหมายความว่าเป็นเชื้อสายของดาวิด ตามคำพยากรณ์ของผู้เผยพระวจนะที่ได้ตรัสเอาไว้ที่ได้กล่าวเอาไว้ ซึ่ง หญิงชาวคานาอันคนนี้ความจริงแล้วนางเป็นอย่างที่เราได้คุยกันไปเมื่อตอนที่แล้วว่า นางนี้เป็นเชื้อสายของ ชนชาติที่เป็นศัตรู เก่าแก่ศัตรูแรกเริ่มของคนอิสราเอลนะครับ แม้ว่าในยุคนี้เนี่ยความเป็นศัตรูกันก็ได้จางลงการเผชิญหน้าก็เบาบางลงนะครับแต่ในลึกๆนะครับว่าชาตินี้เคยเป็นศัตรูของเราเคยต่อสู้เคยเป็นเมืองขึ้นเคยเอาเปรียบซึ่งกันและกันมาโดยตลอดเนี่ยความกินแหนงแคลงใจมันต้องมีอยู่ในหัวใจใช่ไหมครับอย่างเราเนี่ยเมื่อก่อนผมไม่แน่ใจนะที่ผมขออนุญาตพูดถึงประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ ที่เราเคยได้รับการเรียนรู้สอนมาว่า ประเทศของเราสยามของเราเคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศพม่ากี่ครั้งกี่ครั้งอันนั้นจะจริงเท็จอย่างไรตามประวัติศาสตร์ที่เราได้เรียนมายุคหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็ฝังใจเราอยู่เหมือนกันนะครับลึกๆในตอนที่เป็นเด็กประถมเด็กเล็กๆเราก็มีความรู้สึกไม่ค่อยพอใจและไม่ค่อยชอบใจพม่าสักเท่าไหร่นักอันนี้เอาตามความจริงนะครับตามประวัติศาสตร์ผมเชื่อว่าในที่ผมยกมานี่ไม่ได้หมายความว่ามีเหตุผลที่แสดงความเกลียดชังใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องขอทำความเข้าใจเพียงแค่ยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบนะครับว่าถ้าเราถูกสอนแบบนี้มาหรือถ้าเราได้รับ อิทธิพลอย่างนี้มาเนี่ยเป็นใครใครก็เกิดความรู้สึก หญิงชาวคานาอันคนนี้นางรู้เต็มอกนะครับว่าอิสราเอลเหล่านี้ยิวเหล่านี้เป็นศัตรูของ ต้นตระกูลพวกเราเป็นศัตรูของชาติเรามาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เป็นไปยากจริงๆที่นางที่เป็นลูกหลานของคนคานาอันจะมาขอความช่วยเหลือขอความเมตตาจาก คนที่เป็น เชื้อเจ้าอย่างเงี้ยนะครับเป็นเจ้าเป็นนายของคนอิสราเอลเพราะพระเยซูนั้นมีเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดดังนั้นพระเยซูก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับในมุมหนึ่ง ว่าจริงๆแล้วนางไม่ควรจะมาและไม่น่าจะได้รับความเมตตาจากเชื้อสายของคนยิวที่เป็นเจ้าเป็นนายนั้นเพราะนางเป็นศัตรู ตระกูลของนางเป็นศัตรูน่าจะมีความหยิ่งใน ศักดิ์ศรีของตัวเองบ้างหรืออาจจะมีความกลัวบ้างยอมไม่กล้าที่จะเข้ามาสู้หน้าได้อันนี้เป็นเรื่องของความเป็นมนุษย์ในความเป็นรู้สึกเป็นความรู้สึกทั่วๆไปที่เรามีอยู่นะครับผมก็คงจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันถ้าหากว่าพ่อแม่เคยมีปัญหาทะเลาะหรือมีศัตรูของครอบครัวหนึ่งยกตัวอย่างเหมือนหนังจากวงผมก็คงเมื่อพ่อแม่ผ่านไปหลายรุ่นนะครับถึงยุคเรารู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเราก็คงไม่กล้าที่จะไปสู้หน้ากับครอบครัวนั้นที่เคยเป็นศัตรูเป็นไม้เบื่อไม้เมากับตระกูลของเรานี่ยกตัวอย่างนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าผู้หญิงคนนี้นางได้ศึกษาเรื่องราวติดตามพันธกิจของพระเยซูมาโดยตลอด ในการที่พระองค์ทรงรักษาช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วยและนางรู้ว่าพระเยซูนั้นเป็นบุตรของดาวิดและเป็นผู้ที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าแท้ด้วย นางจึงกล้าที่จะ แบใจเปิดใจของนางวางไว้ที่พระบาทของพระเยซูยอมเลยล่ะนะครับจะหัวขาดหัวเด็ดตีนขาดอย่างไรก็ยอม จะเกิดอะไรขึ้นก็ยอมเพราะนางเชื่อว่าพระเยซูนั้นไม่น่าจะใช่คนแบบนั้นในสมัยบรรพบุรุษแต่นางเชื่อมั่นว่าพระเยซูองค์นี้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นพระเมสสิยาของชาวยิวและน่าจะเป็นของคนทั่วไปด้วยของคนต่างชาติโดยเฉพาะคนที่เป็นศัตรูด้วยคุณผู้ฟังครับนางได้เปิดใจวางใจเทใจมาหาพระเยซูแล้วก็พระเยซูพูดเนี่ยกับนางก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าพระเยซูกำลังจะแกล้งหรือกำลังจะทำให้ นางหญิงชาวคานาอันคนนี้เขาเรียกว่าอะไรถอดใจใช่ไหมครับพระเยซูไม่ตอบนะครับนางบอกว่าลูกสาวของข้าพระองค์มีผีสิงเป็นทุกข์ลำบากอย่างยิ่ง ขอทรงเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิด พูดไปแล้วนะครับ พระเยซูไม่ตอบอะไรเลยสักคำเดียวเงียบเลยนะครับสาวกเห็นทีแล้วนะครับได้ทีก็เลยรีบมาสะกิดพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้าจัดการไล่นางไปซะเถอะนางเป็นศัตรูพวกเรานะในทำนองนี้นะครับ นางก็ส่งเสียงร้องตามเรามาอยู่เรื่อยเนี่ย ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเยซูคริสต์ผมเชื่อว่าพระองค์ได้มีจิตใจที่มีความเมตตาอยู่แล้วและพระองค์ต้องการอยากจะเห็น ความเชื่อของนางคนนี้ว่านางเชื่อวางใจในพระองค์ขนาดไหนทั้งๆที่รู้ว่าพระองค์เป็นใคร ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ตอบนางคนนี้ว่าเราไม่ได้ถูกรับใช้มาให้มาหาใครคนอื่นนะนอกจากแกะหลงของวงวานอิสราเอลเท่านั้น ขอบคุณพระเจ้าหญิงคนนั้นเหมือนกับตอบโต้พระเยซูอย่างนี้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดช่วยข้าพระองค์เถิดขอบคุณพระเจ้านะครับหญิงคนนี้ได้ใช้คำว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเปลี่ยนสรรพนามของพระเยซูจากบุตรดาวิดนะครับเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าคราวนี้นะครับนางมองเห็นฤทธิ์อำนาจและเชื่อไว้วางใจว่าพระเยซูมาจากสวรรค์มาจากพระเจ้า และนางจะต้องได้รับความเมตตาแน่นอน และพระเยซูก็ยังมีการพูดคุยทำให้นางมีความรู้สึกนะครับหวั่นไหวในคำตอบคำพูดคำสนทนาของพระเยซูว่าเราจะเอาอาหารของลูกโยนให้กับสุนัขก็ไม่สมควรนะผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าจริงเจ้าค่ะแต่สุนัขก็มีสิทธิ์ที่จะได้กินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของนายไม่ใช่หรือขอบคุณพระเจ้าคุณผู้ฟังครับนี่ผมว่านี่ไม่ใช่เป็นเกมหรือการพูดที่พระเยซูต้องการพูดกลั่นแกล้งให้ร้ายหรือจะยื้อเวลาหรือจะปฏิเสธใดๆทั้งสิ้นแต่พระเยซูพูดมีพระประสงค์อยากจะให้นางคนนี้นางที่เป็นหญิงชาวคานาอันนี้ได้เปิดใจของนางออกมาเพราะนางยอมรับว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วพระเยซูเห็นความเชื่อของนางพระองค์จึงตอบว่าหญิงเอ๋ยความเชื่อของท่านก็มากให้เป็นไปตามความต้องการของท่านเถิด แล้วลูกสาวของนางก็หายเป็นปกติตั้งแต่เวลานั้น ขอบคุณพระเจ้าพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสำแดงแก่หญิงชาวคานาอันคนนี้ผ่านการรักษาของพระองค์ให้กับลูกของนางที่ถูกผีสิงอยู่นั้นได้รับการปลดปล่อยจากผีสิง พ้นจากอำนาจของผีมารวิญญาณชั่วได้เห็นภาพของพระเยซูที่พระองค์ได้ทรงเปิดเผยถึงพระเมตตาคุณของพระองค์เป็นหมายสำคัญได้ว่าพระเยซูนั้นไม่ได้มาเพียงเพื่อให้กับผู้ที่เป็นคนอิสราเอลหรือผู้ที่ถือตัวว่าเป็นผู้คนที่พระเจ้าเลือกสรรเอาไว้เท่านั้นแต่พระองค์มาสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทาสเป็นไทยเป็นกรีกหรือเป็นใครก็ตามมีความต้องการความเมตตาจากพระเยซูเหมือนเหมือนกันขอบคุณพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อในพระธรรมมัทธิวบทที่15วันนี้เราจะศึกษากันจนจบบทเลยนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่15ข้อ29เรื่อยไปจนถึงข้อที่39นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่15ข้อ29ถึงข้อ39มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การทรงรักษาคนจำนวนมาก พระเยซูจึงเสด็จจากที่นั่นมายังทะเลสาบกาลิลี แล้วเสด็จขึ้นไปบนภูเขาและประทับที่นั่น มหาชนมาเฝ้าพระองค์และพาคนง่อยคนแขนขาพิการคนตาบอดคนใบ้และคนเจ็บอื่นๆหลายๆคนมาวางแทบพระบาทของพระเยซู แล้วพระองค์ทรงรักษาพวกเขาให้หาย ฝูงชนก็ประหลาดใจเมื่อเห็นคนใบ้พูดได้คนแขนขาพิการหายเป็นปกติ คนง่อยเดินได้ คนตาบอดกลับเห็นแล้วพวกเขาก็สรรเสริญพระเจ้าของชนชาติอิสราเอล การทรงเลี้ยงคน 4,000 คน พระเยซูทรงเรียกสาวกทั้งหลายของพระองค์มาตรัสว่า เราสงสารฝูงชนนี้เพราะเขาทั้งหลายค้างอยู่กับเราได้3 วันแล้วและไม่มีอาหารจะกิน เราไม่ต้องการส่งพวกเขาไปเมื่อยังอดโซอยู่กลัวว่าพวกเขาจะสิ้นแรงลงตามทาง พวกสาวกทูลพระองค์ว่า ในถิ่นทุรกันดารนี้เราจะหาอาหารที่ไหนพอเลี้ยงฝูงชนมากเท่านี้ให้อิ่มได้ พระเยซูจึงตรัสถามเขาทั้งหลายว่า พวกท่านมีขนมปังกี่ก้อน เขาทูลว่ามี7 ก้อนกับปลาเล็กๆ 2-3 ตัว พระองค์จึงมีรับสั่งให้ฝูงชนนั่งลงบนพื้น แล้วทรงรับขนมปัง7 ก้อนและปลาเหล่านั้นมาเมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงหักและทรงส่งให้เหล่าสาวกของพระองค์ เหล่าสาวกก็แจกให้ฝูงชน และทุกคนได้รับประทานจนอิ่ม อาหารที่เหลือนั้นพวกเขาเก็บได้7 กระบุงเต็ม พวกที่รับประทานอาหารนั้นมีผู้ชาย 4,000 คนไม่รวมผู้หญิงและเด็ก เมื่อทรงส่งฝูงชนไปแล้วก็เสด็จลงเรือมาถึงเขตเมืองมากาดาน จบพระธรรมมัทธิวบทที่15ข้อ29ถึงข้อ39คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า พระเยซูทรงสร้างอาณาจักรสวรรค์ของพระองค์บนโลกนี้ เมื่อประชาชนมาหาพระองค์ครั้งแล้วครั้งเล่า พระองค์ก็ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ประชาชนต้องการ ทั้งความต้องการฝ่ายวิญญาณและสิ่งที่เขาต้องการในการดำรงชีวิตให้พวกเขาเสมอ เราได้เห็นฤทธิ์อำนาจในการรักษาโรคของพระเยซูหลายต่อหลายครั้ง เราได้เห็นถึงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นของพระเยซูที่ได้ทรงจัดเตรียมอาหารมากมายมากเกินกว่าเศษขนมปังที่ได้รับมานั้น แม้ว่ามื้ออาหารของฝูงชนในครั้งนี้จะอยู่ในดินแดนของคนต่างชาติแต่ประชาชนก็ทราบดีและรู้ว่านี่คือพระเจ้าของอิสราเอล พระเยซูได้ทรงบอกเป็นในๆว่าประตูได้เปิดสำหรับคนต่างชาติแล้ว เพราะพระพรของพระเจ้าไม่ได้มีไว้เฉพาะสำหรับอิสราเอลเท่านั้น แม้ว่าพระเยซูจะทรงทำให้ข้อพระคำของชาวยิวนั้นสำเร็จเป็นจริงก็ตาม พระเยซูทรงขอให้เหล่าสาวกทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และอยู่เหนือความสามารถของพวกเขา การที่เขาถามพระองค์เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงความไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเอง ลองคิดถึงคำถามอื่นๆของพวกเขาที่ถามพระเยซูอย่างเช่นในบทที่13ข้อ10ที่ถามพระองค์ว่า ทำไมพระองค์ตรัสกับพวกเขาเป็นคำอุปมา หรือคำถามใน มัทธิวบทที่15ข้อ12ที่ถามพระองค์ว่าพระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่าเมื่อพวกฟาริสีได้ยินคำตรัสนั้นเขาทั้งหลายไม่พอใจมาก คุณผู้ฟังครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะเข้าใจในความรู้สึกของเหล่าสาวกนะครับแม้บางครั้งคำถามบางคำถามก็อาจจะทำให้เรารู้สึกลำบากใจ และเราเห็นว่าคำถามที่เขาถามพระเยซูนั้นเหมือนกับไปท้าทายคำสอนของพระเยซู เหมือนไม่เข้าใจพระองค์นะครับแต่ว่าในภายหลังเมื่อเหล่าสาวกได้มีโอกาสคิดใคร่ครวญถึงการอัศจรรย์ต่างๆเหล่านี้นะครับเราเห็นว่าสาวกก็เริ่มแสดงให้เห็นว่าเขาค่อยๆมีความเข้าใจมากขึ้นในสิ่งที่พระเยซูได้ทรงสอนทรงตรัสและในพระลักษณะของพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้เดินเคียงข้างไปกับพระเยซูได้เรียนรู้กับพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ทำได้เห็นการกระทำกิจของพระเยซูนั้น เราคิดว่าเราจะถามพระเยซูเหมือนกับสาวกเหล่านี้บ้างหรือไม่ ขอบคุณพระเจ้านะครับอย่างไรก็ตามแม้เราจะไม่มีโอกาสได้ดำเนินชีวิตตามพระเยซูในสมัยนั้นแต่วันนี้เราได้เดินตามรอยพระบาทของพระเยซูและเราได้รับความเมตตาจากพระองค์ในการที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูเราในการที่พระองค์ทรงปลดปล่อยช่วยเหลือเราให้พ้นจากอำนาจความบาปผิดต่างๆนะครับและพระองค์สมควรที่จะได้รับความเคารพยำเกรงจากเราทั้งหลายและสมควรที่เราจะนมัสการพระองค์ยอมจำนนต่อพระองค์ในทุกๆทางอุทิศถวายชีวิตของเราตอบสนองพระเมตตาและความรักของพระองค์ที่มีต่อเรานะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เมื่อคำนึงถึงชีวิตใน อดีต ความบาปผิดลิขิตหนทางมืดมนใจเฝ้าคอยหา ใคร ผู้ใดสักคนช่วยให้พ้นทุกข์ทน สู่ความเสรี ดังเรือน้อยลอยในมหาสมุทร ไม่มีจุดและเป้าหมายในหรือดีลอยอยู่กลางสาย ทานหาฟังไม่มีปวดวิญญาณทุกทวี มีใครเมตตา แต่วันหนึ่งฉัน พลันประสบ พบท่านผู้หนึ่งซึ่งกอบด้วยพระฤทธา สละไอสวรรยามาช่วยชาวโลกา สู้ทนทุกข์ทรมาถูกตรึงบนกางเขนหยาดโลหิตชำระวิสุทธิ์รินหลัง ดังชำระความผิดชีวิตเสด็จทานแห่งความหวัง และชีวิตประเซ็นสู่ใจให้ฉันเห็น ความหวังไม่เอ่ย แต่วันหนึ่งฉัน พลันประสบ พบท่านผู้หนึ่งซึ่งกอบด้วยพระฤทธา สละไอสวรรยามาช่วยชาวโลกา สู้ทนทุกข์ทรมาถูกตรึงบนกางเขนหยาดโลหิตชำระวิสุทธิ์รินหลัง ดังชำระความผิดชีวิตเสด็จทานแห่งความหวัง และชีวิตประเซ็นสู่ใจให้ฉันเห็น ความหวังไม่เอ่ย